ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายอาหารเจค่ะกรณีสงสัยว่าอาจมีเนื้อสัตว์เจือปนในอาหารเจนะคะหลังจากมีผู้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจากการตรวจสอบสาธารณสุขนะคะก็ได้ยืนยันว่าร้านอาหารเจดังกล่าวนะคะไม่มีเนื้อสัตว์เจือปนแต่อย่างใดค่ะไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
จากกรณีที่มีผู้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่ามีเนื้อสัตว์เจือปนในอาหารเจซึ่งร้านดังกล่าวตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเยาวราชใกล้กับโรงเรียนเทศบาลบ้านสามกองตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยหลังจากที่มีการร้องเรียนเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบร้านดังกล่าวเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาภายหลังการตรวจสอบพบว่าในส่วนของเมนูอาหารที่มีการปรุงจำหน่ายภายในร้านไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ 100% แต่พบว่ามีเพียงผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปบางชนิดไม่ผ่านอย.มาวางจำหน่ายภายในร้านโดยเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำกับทางร้านและมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่นำมาวางขายหรือนำไปปรุงอาหารให้กับลูกค้าต้องได้รับมาตรฐานอย.ซึ่งทางร้านก็ได้ทำตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำพร้อมกับเก็บผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่วางมาจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาภายหลังการตรวจสอบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้มีการชี้แจงไปยังผู้ร้องเรียนทันทีว่าไม่พบสารปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในเมนูอาหารเจขณะที่ล่าสุดวันนี้คณะทำงานตรวจสอบสลากสินค้าและบริการเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคภายในจังหวัดภูเก็ตได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบร้านดังกล่าวอีกครั้งพบว่าร้านดังกล่าวไม่มีผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ลูกค้ามาร้องเรียนวางจำหน่ายภายในร้าน
ก็ตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ไม่พบวัตถุดิบที่ไม่มีอย.นะฮะซึ่งก็น่าจะเชื่อมั่นได้ว่า ตอนนี้วัตถุดิบที่ร้านนี้เอามาผลิตเป็นอาหารจำหน่ายให้กับประชาชนทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะไม่มีส่วนของเจือปนของเนื้อสัตว์อยู่นะครับซึ่งก็คงจะต้องเรียนแนะนำกับผู้ประกอบการทุกท่านที่จะ เจจำหน่ายก็จะต้องเลือกวัตถุดิบทุกตัวเลยนะครับที่มันมีอย.นะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นการการันตีให้กับท่านโดยเฉพาะเลย
เมื่อเรามาตรวจแล้วเราก็จะได้ทราบข้อเท็จจริงว่า ทาง ผู้ถูกร้องได้เป็นไปตามที่ได้มีการร้องเรียนไหมซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้พบ ปัญหาอย่างที่ได้รับการร้องเรียนมาแต่อย่างไรก็ดีก็ ทางเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจก็จะต้องให้คำแนะนำในเรื่องของ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกัน ปัญหาร้องเรียนเกิดขึ้นซ้ำอีก
จากการสอบถามเจ้าของร้านพบว่าตนเองเปิดร้านขายอาหารเจมานานกว่า 20 ปี และขายให้กับลูกค้าตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุด ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามาโดยตลอด ไม่มีปัญหาเรื่องของการร้องเรียนแต่อย่างใด แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีการร้องเรียนจากผู้บริโภค ซึ่งมีหน่วยงานลงมาตรวจสอบ และยินดีให้ความร่วมมือ เพราะคิดว่าร้านของตนเองไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ 100% เนื่องจากครอบครัวตนเองก็รับประทานอาหารเจมาตลอดทั้งชีวิต อีกทั้งตนเองก็ได้มีการรีวิวตามช่องทางต่างๆ มีคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ มารับประทานอาหารที่ร้านจำนวนมาก ต่างก็มั่นใจในเมนูอาหาร นอกจากนี้เจ้าของร้านก็ยังเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีลูกค้าได้มาสั่งซื้อสินค้าจากร้านของตนเอง ผ่านทางออนไลน์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป เมื่อรับประทานไปแล้ว อ้างว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าว มีความรู้สึกว่ามีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ เมื่อตรวจสอบแล้วผลิตภัณฑ์ดังกล่าวพบว่าในสลากไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เจือปนแต่อย่างใด ขณะเดียวกันเมื่อสอบถามลูกค้าที่มาใช้บริการในร้าน ต่างก็พบว่ามั่นใจในเมนูอาหารของทางร้าน ไม่มีการเจือปนของเนื้อสัตว์อย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาได้แวะมารับประทานอาหารร้านแห่งนี้เป็นประจำมานานกว่า 3 ปี พร้อมทั้งฝากถึงคนที่ร้องเรียนว่าต้องการวัตถุประสงค์อะไรที่มาร้องเรียน หากทางร้านจะขายเมนูอาหารที่มีเนื้อสัตว์ ก็ไม่จำเป็นต้องมีการเปิดร้านขายอาหารเจ
พี่ในฐานะผู้บริโภคเราก็กินมานานอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาจะเปิดร้านเจเขาไม่มีความจำเป็นต้องเอาเนื้อสัตว์ใส่ลงไปเหนื่อยเข้าใจปะมันเหนื่อยมันไปหากินเอาเลยในข้ามถนนก็เยอะแยะไม่รู้กี่ร้านนึกออกปะคือไม่ได้เชียร์แต่คือพี่ก็เป็นลูกค้าประจำนึกออกปะแต่ปกติพี่ก็กินหลายอื่นร้านอื่นไว้หน้าอาร์มอะไรเงี้ยพี่ก็กินปกติแต่รวมๆคือถ้าร้านเขาลุกขึ้นมาทำอาหารเจแล้วก็ไม่ต้องขายอาหารเนื้อสัตว์แล้วถ้าต้องการจะหาอาหารเนื้อสัตว์ก็ไปขายเลยเยอะแยะนู่นเยอะแยะไม่ต้องลำบากขนาดนั้นต้องมาทำสองอย่างผสมกันทำไม
คือเราบริสุทธิ์ใจค่ะที่ให้ตรวจเพราะว่าร้านเราก็คือ 100% วีแกนก็คือ 100% เจเพราะว่าฝรั่งหรือว่าต่างชาติเงี้ยค่ะเขาก็มาที่ร้านเราเยอะเหมือนกันเพราะว่าร้านเราก็คือไปเขียนใน vlog ในเว็บต่างๆใน Happy Cow อะไรเงี้ยค่ะทำให้ชาวต่างชาติก็คือตามมาทานได้และส่วนของในพื้นที่อะค่ะคนในพื้นที่อะก็ให้ความไว้วางใจของเรามาเป็น10-20 ปีแล้วค่ะ แบบว่าเขาก็มากินร้านเจร้านนี้ตลอดแล้วเขาก็ ได้รับ feedback ดีตลอดค่ะทั้งเรื่องรสชาติอาหารหรือว่าราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของแบบ ถ้าจะมีเนื้อสัตว์ผสมจริงๆหนูคิดว่า ผู้ร้องเรียนร้องเรียนได้ค่ะแล้วเราก็ยินดีให้มาตรวจเพื่อที่ผู้ร้องเรียนเนี่ยเขาก็จะได้รับความไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจกลับไป 100% แล้วเขาก็จะได้แบบมาอุดหนุนเราต่ออะไร
ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต